โอ้ โอ้ยระวังเขาไป
น้องกีตาร์พี่พูดไปนะน้องกรณ์อาจารย์ช้างวันนี้พี่อยากให้ทุกคนมีความสนุก
ว่าเมื่อไร จะ ได้ เจอ
คอยถึงวันนั้นอยากให้เธอรอดูมันด้วยกันกับฉันเธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันได้จดจำ
อย่าวางสิ
คงจะมีเธอทำให้โลกนั้นอยู่ เพียงเธอสบ ตา ฉัน
ไปที่บอกแล้ว ช่วยช่วยส่งเจ้าหน้าที่ไปดูดูแลทองหน่อยนะครับ
เฮ้ยเรา
ต้องพอใจในสิ่งที่แป้งให้
พอดีเมื่อปีที่แล้วโดนหมดตู้เลยอะค่ะก็เลยอยากจะได้ทองกลับบ้าน
โอ้ย อั้มพัชราภา ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ
จริงๆเราต้องให้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ป๊อปครับ พี่ป๊อปสงสารพี่แอนนะครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
เบอร์กิน อันนี้ทอง โอเคค่ะน่ารักค่ะ
ชอบมากที่จะบอกว่ารัก ชอบมากที่จะบอกว่ารัก รู้ว่าเธอรักจริง รู้ว่าเธอไม่ยังจริงใจ เธอช่วยคิดเร็วๆบอกคำคำความรักช่วยบอกสักที เราไม่รักแค่นี้ได้ค่ะ